เชียงรายคุณผู้ชมฮะเชียงรายฮะคุณผู้ชมที่อำเภอเวียงป่าเป้าล่าสุดมวลน้ำครับก็ยังทะลักเข้าท่วมทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดซึ่งเป็นเส้นทางหลักเชื่อมระหว่างเชียงใหม่และเชียงรายย่างเข้าเป็นวันที่สามแล้วนี่คือที่เชียงรายนะฮะแถมช่วงสายที่ผ่านมาเกิดดินสไลด์ทับเส้นทางบริเวณหมู่ห้าบ้านปางแฟนนะครับตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็มีทั้งดินแล้วก็ก้อนหินขนาดใหญ่ถล่มลงมานะครับขวางผิวจราจรของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดบางส่วนด้วยคือสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่บอกไปฮะ
โอ้ ค่ะ
นี่ขนาดทางเหนือก็หนักอีสานก็ยังมีถูกไหมฮะและหลายคนก็เลยบอกเลยบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เรารับผลกระทบจากพายุไปสองลูกหลายคนกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเหมือนกับปี
ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง